คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกกันไปนะครับว่าช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แบบนี้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างหนักมากแน่นอนนะครับแต่ว่าเธอจะมีวิธีเธอคนนี้ครับแขกรับเชิญของเราจะมีวิธีการอย่างไรในการที่จะบริหารงานในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นใจบุญแบบนี้ด้วยนะครับมีการแจกอาหารและที่สำคัญเรื่องที่หลายๆคนอยากรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการฟ้องหย่ากับสามีที่ต้องจ่ายเงินไปถึงเจ็ดร้อยล้านบาทวันนี้เธออยู่กับเราแล้วนะครับคุณอารยาลาภชีวสิทธิฉัตรกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ แอนด์ เจ Beauty Product จำกัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่าเจเล้งนั่นเองขออนุญาต
ะ เจ
ใช่ค่ะ
เรียกเจเล้งแล้วกันนะฮะ
เล้ง
ได้ค่ะ
หลายๆคนจะได้เข้าใจกันไป
ค่ะ
ได้ค่ะ
พร้อมกันด้วยนะครับ
ใช่เจ้เล้งสวยค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะอายุเจ็ดสิบสี่แล้วค่ะ
เจ็ดสิบสี่แล้วเหรอคะเจ
โอ้โห
ค่ะ
เล้งคะ
ดูไม่ถึงเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
ดูหน้ายังใสยังเนียนมากเลยอะ
นะคะ หน้าใสดูอ่อนเยาว์มากเลยทีเดียว
ก็ ใช้เครื่องสำอางที่เรานำเข้ามา
ค่ะ
นี่
ขายเองแล้วก็ถูกๆ
ค่ะ
แต่มีคุณภาพ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไปตลาดเจ้เล้งเนี่ย
ครับ
อันไหนไม่ดีเจ๊ไม่เอามาขาย
ใช่ค่ะก่อนจะขาย
อันไหนดีเจ๊ขายให้แล้วขายไม่แพง
ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยบอกว่าพอแนะนำใครไปปุ๊บคนซื้อตามเลย
อืม กลับมาซื้อ
ค่ะก็จะจะมีการขายต่อเนื่องได้เรื่อยๆ
คือของดีแน่นอน
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงธุรกิจเจ้เล้งดีกว่า
อืม ครับ
หนูขออนุญาตค่ะเจ้เล้งค่ะสอบถามเรื่องของคนประเด็นที่คนสนใจที่สุดตอนนี้เลยเรื่องของการฟ้องหย่าสามี
คือจริงๆตัวเราไม่ได้เป็นคนฟ้องหย่า
ค่ะ ค่ะเจ๊
ครับ
เขาเป็นคนฟ้องหย่า เพราะว่าเขาเป็นนักบัญชีเขาคุมเงินเราอยู่ก่อน
อ๋อ
เขา
อืม
เอาเงินแยกส่วนไปจนเขาพอใจ
ค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็มาฟ้องหย่า พอรู้ว่าอยู่ต่อไปเดี๋ยวจับได้
อืม
เพราะธนาคารเริ่มมาฟ้องว่าเขาได้ยักยอกเงินแอบไว้ส่วนไหนส่วนไหน คือธนาคารเอาหลักฐานให้ดูกันเลย
ค่ะ
อืม
ซึ่งมีหลักฐานไม่กลัวว่าจะมาฟ้องกลับได้เลย
ครับ
อย่าง
อืม
ธนาคารบางแห่งมีถึงสิบเจ็ดบัญชีอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เขาเป็นคนคุมเงิน
ค่ะ
ครับ
เจ้เล้งเป็นคนทำงาน คือเป็นควายเขาหาเงินไปเรื่อยๆ ก็ชอบทำงาน
อืม ค่ะ
ครับเป็นคนลงแรง
แล้วทำแล้วประสบผลสำเร็จมีรู้ว่าเดือนหนึ่งจะต้องได้เท่านี้เท่านี้เท่านั้น
ครับ
ค่ะ
ก็จะมองภาพไปเลยก่อนจะทำธุรกิจ
อืม ครับ
ทำอันนี้จะได้เท่าไหร่ ทำอันนี้ไม่ได้จะทำไง ก็จะแก้ปัญหาไว้ก่อนล่วงหน้า แล้วก็เงินก็ส่ง
อืม
เขาเป็นคนเก็บ
ค่ะ
ครับ
เราไม่ได้เก็บ
อ
อื
ื
มเราเป็นบริหารงานทำงานเต็มที่
มค่ะ
ใช
ค่ะ
อ๋
่
แล้ว
แล้ว
อ
ก็
เขาก็จริงๆ ช่วงที่เขาฟ้องหย่าจะอยากได้เงิน
ครับ
อืม
คือขอแบ่งครึ่งหนึ่งตอนแรก แล้วก็ขู่ว่าถ้าไม่แบ่งเนี่ย
อืม
เขาจะตั้งโต๊ะโต๊ะประจานเลย
อืม
อืม
บอกไม่เป็นไรตั้งไปเลย
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีเอ่ออายที่จะต้องให้คนรู้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ไปทำตัวอะไรเหลวแหลก
ครับ
ค่ะ
อืม
หรือไปอะไร
ครับ
บ้าอย่างเดียวบ้าหาเงินไม่เป็นไร
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะเจ้เล้งค่ะตอนนี้คดีคือจบแล้วใช่ไหม
ครับ
จบจบจบ
คะ จบแล้วนะคะเอ่อขออนุญาตเรียนถามนิดนึงค่ะว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ เพิ่งเข้าใจว่าคำว่า single mom คืออะไร
อ๋อค่ะ
อืม
เยอะมากเลยนะคะตอนนี้เห็น
ครับ
single mom มีความรู้สึก โล่งสบายหายใจออกมาเต็มปอด
อืม
อืม
เดิมเนี่ยเราเหมือนมีอะไรถ่วงอยู่ตรงหน้าอกข้างๆเนี่ยหัวใจเนี่ยเหมือนมีอะไรถ่วงมันจะต้องเดี๋ยวอะไรเกิดขึ้นนะเดี๋ยวอะไรเกิดขึ้นนะ
ครับ อืม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้โล่งไปหมดไอ้สายใยตัวนั้นหลุดออกไปจากตัว
อืม
ค่ะ
ครับ
ดีที่ตัดสินใจ ปล่อยออกไปเร็วหน่อยอาจจะคนเห็นว่าจ่ายเงินเยอะจังเลย
ค่ะ
ครับ
จริงๆจ่ายเงินสดไปจริงๆเนี่ยนะคะ สามร้อยล้าน
อืม
กับที่เขายักยอกก่อนหน้านั้นรู้มาเลยว่าสี่ร้อยกว่าล้านที่เขาเอาไป
ครับ อืม
ค่ะ
นะคะคือเงินเดือนคนละห้าแสนห้า ตั้งไว้แต่ดิฉันไม่เคยรับเลยเข้ากองกลางแต่เขาห้าแสนห้าตั้งแต่ปีสามสิบสาม
ครับ
สองห้าสามสามเขาเก็บ
โอ้โฮ
เป็นบัญชีส่วนตัวเขาพร้อมดอกเบี้ยเช็คธนาคารออกมาแล้วสองร้อยกว่า
ครับ
อ
ล้าน
อืม
แต่เจ๊เล้งไม่ได้เก็บเลยไม่มีเงินส่วนตัวเลย
มค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่มีพอช่วงมีเรื่องใหม่ๆเขาไปอายัดธนาคารไม่ให้เราเบิกถอนเพื่อบีบเราแ
อืม
อืม
ต่บังเอิญธนาคารไม่ยอม
ค่ะ
อืม
ก็เลย
อืม
ครับ
ทำได้
ค่ะ
ครับ
ชีวิตจริงๆเป็นโสดเจ็ดสิบสี่แล้ว
อืม
หลายคนคิดว่าจะต้องมีผัวใหม่ไหมไม่มีหรอกค่ะ
ค่ะ
ครับ
มีคนมาจีบไม่จีบเยอะแยะ
นั่น
อืม
แต่ว่าไม่ได้อยู่ในประเด็นส่งไลน์มาเลยผมยังหนุ่มนะครับผมแข็งแรงผมช่วยทำงานได้ผมดูแลได้
นั่น
ครับ
ไม่ได้มีความรู้สึกตรงนั้น
ค่ะ
คือเจ้เล้งเองตั้งแต่ตอนแต่งงานเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นคงเลิกไปตั้งแต่สองสองปีแรกละ
ค่ะ
อืม
แต่เราคิดว่าแต่งแล้วก็
ครับ
เอาหน้าทนไปเหอะอาจจะไปเจอคนอื่นเร็วกว่านี้ก็ได้ไหม
อืม
อืม
ใจเย็นๆ ก็พยายามบีบตัวเองสอนตัวเองก็อดทนมาก็
ครับ
พูดเลยเดี๋ยวน้ำตาไหล
<chuckles>
<laughs> มันก็นานมาละก็
ค่ะ
ครับ
คือจริงๆก็ฝึกตัวเองไม่ให้เหลวแหลกให้ออกไปจริงๆ
อืม
ตั้งแต่ตอนแต่งงานใหม่ๆก็ มีคนมาจีบเยอะแยะช่วงนั้นก็มีเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นคนทำงานและหาเงินเก่งใครๆก็ชอบ
อืม
ใครๆก็อยากจะได้มาจีบเยอะแยะบอกว่าอ๋อพี่คะหนู
ครับ โอ้ก็ทั้งสวยด้วย ทั้งทำงานเก่ง มีความสามารถขนาดนี้
หนูมีผัวแล้วค่ะ <laughs> บอกเนี่ยบอกทุกหนูมีผัวแล้วค่ะบอกทุกคนเลยไม่เอา
ครับ
ค่ะ
คือไม่ชอบเรื่องนี้เป็นคนชอบค้าขาย
อืม
อืม
ชอบทำตัวเองให้มีคุณค่ามากกว่า
ค่ะ
อืมดี
ที่จะไปทำตัวเองให้มีคุณค่าในทางที่ผิด
ค่ะ
ครับผม โอ้โฮ นี่เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆอา
เป็นเรื่องที่ดีนะ
พอหลังจากที่พอจบเรื่องราวนี้ไปก็โล่งมากยิ่งขึ้น ก็กลับมาโฟกัสงานได้เต็มที่มากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ครับ และอย่างเงี้ยผมขออนุญาตถามเกี่ยวกับเรื่องพอสถานการณ์โควิดระบาดแบบนี้อะครับ มีวิธีการบริหารงานยังไงในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ครับ
คือจริงๆตัวเจ้เล้งเองเนี่ยนะคะมองเหตุการณ์ล่วงหน้าตั้งแต่ ห้าหก ปีที่แล้วว่า
อืม
ต่อไปเศรษฐกิจเมืองไทยจะแย่
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าธุรกิจเนี่ย โลก กำหนดไว้แล้วว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนธุรกิจ
อืม
ไม่ใช่ขายแบบเดิมละ
ครับ
อืม
ทำแบบเดิมเนี่ยอยู่ไม่ได้หรอกเพราะว่าข้อที่หนึ่ง
อืม
สายการบินมีขึ้นมาเยอะแยะจากเมื่อก่อนมีประเทศหนึ่งสายการบินเดียว
ค่ะ
ครับ
ตอนหลังสายการบินมีเยอะแยะไปหมดทุกคนสามารถที่จะบินไปเมืองนอกช้อปปิ้งได้หมด
อืม
เพราะนั้นการขายของในประเทศจะน้อยลง
อืม
ครับ
ค่ะ
ดิฉันก็หันไปทำธุรกิจอันหนึ่งที่เป็นธุรกิจคนแก่ไหมฮะที่ว่าเออมองล่วงหน้าไว้ปั๊บก็ไปทำอพาร์ตเมนต์ service แถวมหาวิทยาลัย
อ๋อ ครับผม
ซึ่งจริงๆค่อนข้างจะดีมากเลย
อืม
อืม
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอันนั้น
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องทำงานเยอะฉันก็ใช้เทคนิคใหม่เข้าไปทำไม่เหมือนคนอื่น
อืม
ก็คือทุกอย่างคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์หมด
โอ้
อ๋อ
ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ยี่สิบไร่ใช้ยามแค่สองคนเอง
อ๋อ
โอ้
กลางวันคนกลางคืนคน
ครับผม
แล้วก็ทุกคนใช้
อืม
Easy Pass เข้าไปหมด
ค่ะ
อ๋อเพื่อเช็กได้ง่าย
ถือว่าเป็น
ๆ มากยิ่งขึ้นด้วย
เนาะ
ใช่ค่ะก็ประหยัดแล้วก็ save ด้วยแล้วก็จริงๆมันก็ทำงานไม่ต้องเหนื่อยแล้วก็ไม่ต้องเรื่องมากแต่ค่อนข้าง strict เด็กหอบางคนก็หาว่า strict
ค่ะ
อืม
คือไม่ให้คนอื่นเข้าไปวุ่นวายเลย
ครับ
อืม
ขายการ์ดให้แค่พ่อแม่ครอบครัวคือลูกกับพ่อแม่เท่านั้นเองไม่ใช่ใครจะมาซื้อการ์ดขายหมดไม่
อืม
อ่า
อืมก็คือเฉพาะคนที่จำเป็นเพื่อควบคุมความปลอดภัยด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เองพอแน่นอนว่าพอมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของธุรกิจมากยิ่งขึ้น มีการขายออนไลน์มากยิ่งขึ้นด้วย แต่เห็นบอกว่าลูกน้องทุกคนก็ยังอยู่ครบ มีวิธีการดูแลลูกน้องยังไงบ้างครับ
อ่าอยู่ครบแต่ก็มีจับปรับปรับเปลี่ยนเออเขาเรียกว่าทัศนคติบ้าง
ครับ
คือเด็กที่ร้านจริงๆเนี่ย ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ก็จริงๆมีงานให้ทำทุกคนแต่บางคนก็ไม่ค่อยได้ทำก็มีจับให้หยุด
อืม
อืม
ธรรมดาอยู่ขายดีๆอยากหยุดจังเลยหยุดไปไหนอ่ะหยุดไปดูดอกทานตะวันบานที่เขื่อนชลสิทธิ์
โอ้โฮโอ้
อืม
หยุดไปดูคอนเสิร์ตสามวัน
<chuckles>
ค่ะ
ครับ
อ่ะแล้ววันนี้หยุดหยุดทำไม นอนพักผ่อนอยู่บ้าน
อืม
อ๋อ
โอ้โฮ นี่คือเหตุผลการหยุด
คือเจ้เล้งคืออยากอยากให้พนักงานหยุดก็คือให้หยุดเลย
ก็จัดให้เลยบอกโอ้ชอบหยุดใช่ไหม
ครับ
เอาเลย ทำคนเอ่ออาทิตย์หนึ่งคนหนึ่งทำสามวัน
อืม
อ๋อ
คนไหนขยันทำเยอะหน่อยคนไหนน้อยเอ่อที่ชอบหยุดให้หยุดเลย
อ๋อ
อืม
หยุดเลยตอนนี้เริ่มมาร้องว่าทำไมจะให้เขาหยุดนานอ้าวก็ให้พักไงอยากพักใช่ไหม
ค่ะ
เห็นบอกว่าเหนื่อยขายของเหนื่อยอยากพักจริงๆเด็กที่บ้านคอมมิชชั่นคนขยันเนี่ยขนาดเศรษฐกิจไม่ดีโควิด
ครับ
ก็ยังได้คอมมิชชั่นหกหมื่นกว่าบาทนะคะ
โอ
โอ้โฮ
้แบบนี้เจ้เล้งต้องมีเทคนิคการที่จะทำให้พนักงานอยู่กับเราแล้วก็มีเทคนิคในการทำให้พนักงานรักเรา
ก็คือ
ค่ะ
เจงลิงเจ้เล้งเนี่ยก็เป็นคนขายของที่ ไม่ใช่จะงกอยากได้เงินซะจนเกินไป
ค่ะ
ครับ
ทำเพราะสนุกแล้ว
อืม
อืม
ทุกอย่างที่ทำสำเร็จ แล้วก็มีรายได้เข้ามาตลอดเวลาโดยที่ไม่เคยขาดไม่ได้จากทางนี้ก็ได้ทางนู้นได้ทางนู้น
อืม
คือเจ้เล้งหากินหลายทางก็
ค่ะ
ทำอะไรก็ได้เงินไปหมด
ค่ะ
คือมองการณ์ไกลไว้แล้ว
เดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวนี้แก่แล้วยังเบาหน่อยแต่ก็วางแผนล่วงหน้าถ้าแก่ ทำไม่ไหวแต่ก็ยังอยากจะมีเงินเข้าทุกวันทำยังไง
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็เลยไปทำอพาร์ตเมนต์
อ๋อ
อืม ก็ยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่แบบเงินยังเข้า
นะคะ อ่าก็ถึงแม้แก่ๆไม่ต้องคิดเยอะละ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ยังมีสมองเจ๊เล้งก็ยังทำงานเองตลอดนำสินค้าเข้าเองอะไรเข้าเองโดยที่คนอื่นไม่มีเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
อืม
ที่ร้านจะอยู่ได้ตลอดเพราะว่าเรามีสินค้าแปลก
ค่ะ
อืม
จริงค่ะ
ๆนะคะ
สินค้าใหม่
ที่
ๆ สินค้าคุณภาพ
<chuckles>
ใช่แล้วก็ที่คนอื่นไม่มีและเป็นของยอดฮิตประจำเนี่ยเราก็จะมีเข้ามา
ใช่
ครับ
บ่อยๆเพราะฉะนั้นสินค้าร้านเราจะไม่เหมือนใครเลย
ค่ะ
อืม
แล้วทุกคนก็ชอบก็ยังติด
อืม
แล้วเจ้เล้งจริงๆเลี้ยงทุกวันพุธเนี่ยเพราะอะไรจริงๆเจ้เล้งเลี้ยงมานานแล้วไม่ได้เพิ่งเลี้ยงสมัยก่อน
อ๋อ ครับ
ไอ เอ็ม เอฟ เจ้เล้งก็ทำตั้งโรงครัวเลี้ยงเลย
ค่ะ
นะคะ
เลี้ยงที่ไหนคะเจ๊คะ
อืม
เลี้ยงที่ร้านเก่าสมัยก่อนอยู่ร้านเก่าเลี้ยงเล็กๆเจ้เล้งนี่ตั้งโรงทานเลี้ยงเลยนะ
อา
โอ้โ
คะ
อ๋อหน้าร้าน
ฮ
ทุกวันพุธเหมือนกัน
เลย ค่ะ
ครับผม ก็ทำโยนมาถึงปัจจุบัน
หลายคนถามว่าทำไมทำทุกวันพุธบังเอิญเจ้เล้งเกิดวันพุธก็เลยทำบุญทุกวัน
อ๋
อ๋อ
พุธนะคะ
อ๋อ
อค่ะ
แล้วก็จริงๆหน้าบ้านจริงๆหน้าร้านเมื่อก่อนเลี้ยงตลอด
ครับ
ค่ะ
เลี้ยงจนแม่ค้าที่ขายของขอร้องให้เจ้เล้งหยุดเลี้ยงเพราะเขา
เออ
อืม
ขายของไม่ได้
อ๋อ
อืม
ตอนนี้ก็เลยเลี้ยงแบบนี้เลี้ยงแบบหกโมงเช้าทุกวันพุธ
ค่ะ
ครับ
อืม
ถามหลายคนถามว่าโอ้เขาเลิกเลี้ยงกันเจ้เล้งจะเลี้ยงเจ้เล้งไม่ได้เลี้ยงเอาหน้าเจ้เล้งไม่ได้เลี้ยงอวดเพราะอยากมีชื่อเสียงเจ้เล้งเลี้ยงเพราะเจ้เล้งอยากเลี้ยงปัจจุบันไม่ต้องเลี้ยงผัวก็เลี้ยงคนอื่นแทนก็แล้วกัน
ค่ะ
อืม
ดีกว่าไหมฮะ
ไป
พอทุก
<laughs>
ส่งส่งต่อคนที่ต้องการดีกว่า
ใช่ก็
ค่ะ
ครับ
เดือนหนึ่งมีงบหนึ่งแสนบาทสำหรับเลี้ยงหน้าบ้านนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆยาวไป
ครับ
จนกว่าที่จะเออคนเบื่อไหม
อืม
ไม่เบื่อมั้งฮะเพราะ
ค่ะ
อือ
เจ้เล้งให้ทำสดๆไม่ได้เลี้ยงแบบที่ว่าเออมาทำอยากแจกโอ้ยสั่งข้าวกล่องมาเลยถูกๆไม่ไม่
อืม
ครับ
ของเจ้เล้งมีงบไว้เลย
ค่ะ
อืม
หนึ่งชุดจะต้องไม่ต่ำกว่าสี่สิบถึงห้าสิบบาท
อ
อืม
อย่าง
ืม
มีการ
พุธนี้เจ้เล้งแจกไก่ย่าง
ค่ะ
ครับ
เจ้เล้งก็รู้สึกมันแห้งไปก็จะแจกน้ำขวดหนึ่งแอปเปิลลูกหนึ่งเพิ่ม
อืมควบคู่กันไป
อ๋อค่ะ
ได้ได้วิตามินด้วย
ฮ่า
มี
ค่ะ
ใช่
ผลไม้ด้วยมีน้ำ
ก็ให้
อันโอ้อันนี้นี่คือของสดเลยนะคะ
ด้วย
ค่ะลวกสดสดทำเดี๋ยวนั้นคือนี่เจ้เล้ง
เจ๊เล้ง โอ้โฮดูสิคะ
อืม
ก็ทานเองด้วยของที่สั่งมา
ครับ
แจกเนี่ยไม่ใช่เราไม่กล้าทานแจกแจก
ค่ะ อืม
อืม
ไปเถอะเอาชื่อไม่ไม่ไม่เราแจกจะต้องอร่อย
นี่ ค่ะ
ควบคุมคุณภาพ
แท็กซี่นี่เยอะมากเลยมาจอดแล้วก็เห็นลงไม่ได้แล้วก็รถมันติดรีบเอาให้ไปส่งให้
ครับ เห็นบอกว่าบางเมนูนี่ถึงกับปรุงเองเลยด้วย
อ๋อ
ทำเองค่ะบาง
ค่ะ
ทำเองเลย
เองค่ะ
ก็คือควบคุมคุณภาพเพื่อรสชาติ
ก็บังเอิญที่มีคนหนึ่งมาขายข้าวไข่เจียวหน้าบ้านไม่มีอาชีพเจ้เล้งให้มาขายฟรีและสอนให้ขายแต่คนไทยไม่เคยกินของอร่อยไม่เคยกินของร้อนก็จะทอดจังวางไว้เย็น
ครับ อืม
อืม
คนก็ไม่ค่อยซื้อเพราะอะไรอยู่หน้าบ้านคนเยอะแยะ
ค่ะ
ครับ
เจ้เล้งก็เลยทำข้าวไข่เจียวแจกทำให้ดูว่าวิธีทำทำยังไงลวกผักยังไงต้องเขียวๆแบบนี้เพราะคนที่มา
อ้อ
อืม
ขายลวกผักดำปีเลยผักเละๆ
ค่ะ
แล้วก็อืมอย่างนี้ไม่ได้เจ้
ครับ
ค่ะ
เล้งก็สอนวิธีเนี่ยลวกผักให้ดูนะมาลวกเนี่ยทำไงเขียวเนี่ยลวก
อืม ครับ
อืม
แบบไหนแล้วก็เจียวไข่ไงจะอร่อย
ค่ะ อืม
นี่ตอนนี้จาก
อืม
ขายไม่ค่อยได้ตอนนี้ขายได้วันละ
ค่ะ
สามพัน กว่าบาทละ
ค่ะ
ครับผมมีแฟนคลับใน Facebook ของรายการนะครับเขาถามว่าวันนี้ร้านเจ้เล้งเปิดไหมครับ
เปิดค่ะเปิดทุกวันค่ะเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันอืม
ช่วงโควิดก็ไม่ได้ปิดเพราะเราเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต
อ๋อ ค่ะ
ครับก็ยังสามารถที่จะซื้อของได้เรื่อยๆเหมือนกัน
อ่าฮะ ใช่ค่ะแล้วก็ขายออนไลน์ค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะคะเพราะเจ้เล้งเองจะมีทีมทำออนไลน์วันหนึ่งขายออนไลน์ประมาณ
ค่ะ
ห้าหกร้อย เจ้า
ค่ะ
อืม
แต่จริงๆลูกค้าที่ซื้อออนไลน์จริงๆเจ้เล้งแนะนำนะคะคือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยวิสัยทัศน์ผิดละการใช้ออนไลน์ซื้อของมันมากเลยโก้มาก
อืม
ครับ
เลยเก่งมากเลยจริงๆคุณจะไม่ดูโลกก้าวต่อไปของคุณจะก้าวยังไง
ค่ะ
อืม
การที่ออกมาดูเองเราก็จะมีของใหม่ๆแปลกๆที่จะให้คุณดูให้คุณคิดได้แต่ถ้าคุณอยู่ในโลกแคบๆคุณก็เห็นแค่นั้นแหละ
ครับ ครับผม อืม
อืม
แต่ถ้าออกมาจริงคุณจะเห็นอะไรมากกว่านี้โลกคุณจะเปิดกว้าง
ครับ
การทำธุรกิจคุณก็จะก้าวต่อไปให้มีมุมมองคิดออก
อืม
อืม
คือให้ออกมาสัมผัสกับโลกของความจริงมากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ครับอยากจะให้เจ้เล้งให้กำลังใจกับผู้ที่ทำธุรกิจในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงสามารถไปติดตามซื้อสินค้าหรือว่าติดตามข่าวคราวของเจ้เล้งได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
คือจริงๆบอกทุกคนทุกช่วงนี้ทุกคนลนลานว่าอยากจะทำอะไรดีอยากจะทำอะไรอยากทำหยุดก่อนอย่าเพิ่งอยากทำ
ค่ะ
วิกฤตตอนนี้เป็นวิกฤตที่ยาวนาน
ครับ
คุณจะเอาอะไรออกมาคุณก็อยู่ไม่ได้ลงทุนมันก็ยิ่งหมดใจเย็นๆค่อยๆนึกนะคะเอาความสามารถพิเศษส่วนตัวของเราออกมาใช้ อย่างไรคุณบอกซื้อของร้านเจ้เล้งเนี่ยจะซื้อตรงไหนได้อะ
อืม
ช่องทางร้านเจ้เล้งซื้อในไลน์ได้
ครับ
ก็ at sign ร้านเจ้เล้งดอนเมืองหรือเข้าไปในเพจร้านเจ้เล้งแค่นั้นเอง Facebook นะคะก็สามารถดูสินค้าได้แต่ที่ดีที่สุดอยากให้มาดูที่ร้านเจ้เล้งจะมีของใหม่แปลกออกมาที่คนไม่เหมือนเลยแล้วก็
อืม
ใช่
เรานำเข้าเอง
ค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วจริงๆอย่าเพิ่งลนลานทำธุรกิจใจเย็นๆค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ใจเย็นๆนะคะค่อยๆหาค่อยๆทำตอนนี้ธุรกิจดีที่สุดคือความสามารถส่วนตัวทำอาหารขายขายดีที่สุด
อ
ใช่แล้วนะครับนี่ก็เป็นการให้กำลังใจกับทุกคนนะครับในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดวันนี้วันนี้ต้องขอบคุณเจ้เล้งด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ืม ค่ะ ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวเจ๊เล้งบอกว่าไปขายของต่อ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่ครับและเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสินค้าดีๆที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันต่อครับ